ม้ากระทืบนักขี่ม้าจนเสียชีวิต ม้าเป็นสัตว์ที่อันตรายอีกชนิดหนึ่ง พวกมันมีน้ำหนักตัวมาก และมีแรงถีบมหาศาล การถีบของพวกมันสามารถส่งผลให้กระดูกหักได้โดยง่ายดาย แม้ว่าม้าเลี้ยงจะมีความเชื่อง และรักสงบมากกว่าม้าป่า แต่ในบางกรณีที่พวกมันถูกกระตุ้น รู้สึกตื่นเต้น ถูกคุกคาม หรือถูกกลั่นแกล้ง พวกมันก็สามารถกลายเป็นสัตว์โหด ที่ส่งผลให้เกิดอันตรายอย่างไม่คาดคิดแก่ผู้ที่อยู่ใกล้ๆได้ แม้กระทั่งนักขี่ม้าที่มีประสบการณ์ ก็สามารถพบกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเช่นนี้ จากม้าที่เลี้ยงในฟาร์มได้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า มีชายคนหนึ่งถูกนำตัวมายังโรงพยาบาล เนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ชายคนนี้เป็นนักขี่ม้า อายุ สี่สิบเก้า ปี